สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับทุกคน วันนี้พาบ่าวโฮมมารับรถกลับบ้านครับ เสร็จแล้วครับ อู่จักรภพ การช่างจัดให้ครับ สวยเนียนอย่างที่ คลิปที่แล้วเรารีวิวให้ทุกท่านชมนั่นแหละครับ เก่ากลับไปใหม่เข้ามาครับนี่คันนี้มาใหม่ครับ มาเก็บงานนิดหน่อยครับผม เออ ไปบอกแกลองปั่นตู้ดูสิเดี๋ยวออกไปถนนใหญ่ก่อน เลยเลย ป๋าโฮมครับ ขับเองนะครับนี่แหม เสียโฮมเจ้าพ่อลอตเตอรี่นะครับผม คันนี้ก็มาแทนคันบ่าวโฮมนะครับก็เก่าไปใหม่เข้ามาครับผม นี่ บัตรตู้ดู คือสะพาน อู้ แหม เสียงพัดลมอย่างดังครับ อู้ ตะแกรงใหม่นะครับคันนี้ เล็กเครื่องมั้ง เอก เอก คือ เก่าๆแม่งโคตรนุ่มอ่ะ ดังเข้าคอนิดเดียว โอ้ นี่ เสียงโบหวานๆนะครับ คันนี้เครื่องนิสสันนะผมบาวโฮมขายนะครับเครื่องนี้ขาย พี่น้อง จัดเลย โอ้ โบกรถขึ้นหน่อย โบกรถขึ้นหน่อย อ่าใช้มันเจ้าของอู่นะครับ ต้องช่วยกันทำมาหากิน โอ้นิ่มดีนะครับ เลยเลย เฮ้ย
นายโยกก็ตะเลิดเลย
เฮ้ย ว้าวว้าว แรงเกินแรงเกิน เออขับรถมันนิ่มๆหน่อยดิ โอ้มันลื่นเลยจัน มันไม่มีตุ่มอ่ะ ตรงเลยตรงเลย เลยเลยเลย เลยลูกเป๊ะเลยลูกเป๊ะ เออป๋าโฮมครับ ของแท้ครับไม่คุยนานครับ ตรงเลยลูกพี่ตรงเลยเฮ้ย ตรงเลยตรงเลย เออ มันเหลือเยอะ รถมันแคบกว่าเทเลอร์มันขึ้นง่ายครับ เออ เอก พอพอ ไปแล้ว เออมันต้องบริการอย่างนี้หน่อย <laughs> เสียงนิ่มมากครับคันนี้เสียงนิ่มๆเลย ใหม่มาแล้วครับช่วงล่างตอนนี้ ทำใหม่ก็สวยเนาะทำใหม่เนาะ นี่ครับเจ้าของอู่ใจดีครับ รถคนอื่นไม่ทำครับส่วนมากจะทำแต่รถพวกเจ้าของช่อง YouTube พวกนี้ครับ <laughs> เย้ช่างมันน้อยเนาะทุกคนเนาะก็ค่อยเป็นค่อยไปครับ เฮ้ยเฮ้ยพี่มันมันจะมาอยู่รถผมแทนดิ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ไม่ธรรมดาครับ
จะได้ลุ้นไง
เออ
อันนี้มันเป็น อันนี้มันเป็นสูตรสูตรสูตรจากจากทางไหน
เออสูตรทางร้านสูตรทางร้าน
อ่ะ
ไม่เหล็กมันไม่พอ
อันนี้เป็นสูตรสูตรของซีเบียเลยมั้ยนี่
ปลาเหลา
อ๋อสูตรปลาเหลาใช่ไหม
ปลาเหลาสูตรปลาเหลา
อ๋อ
เหล็กมันมีแค่นี้เนาะ
คิดว่าคือไอ้ตัวนี้ถ้าว่าเราใส่มาเพิ่มปุ๊บมันจะหนักแล้วรถจะจมมาเลย
ใช่มันหนักมันหนักไม่คือถ้าเราใส่มาเต็มปุ๊บไอ้ขี้โคลนจากตรงนี้น่ะมันจะไม่มาติดตรงนี้ใช่ไหมแล้วเขาจะว่ารถเราไม่แรงเออ
อ่า เอออ่าโอเค
เราต้องบังแค่เครื่องแล้วก็ตรงนี้ต้องให้มัน ขี้ตมแบบเต็มเลยตรงนี้น่ะ
เอออ่าโอเคโอเค
เออต้องต้องเข้าใจนี่ ตัวแรงครับตัวแรงปลาเหลาครับคนนี้ ธรรมดาที่ไหนเนาะใช่ไหม ที่เด็ดหมู่แปดครับ เกี่ยวเหมือนเต่าครับเขย่าทั้งคันนะครับผม <laughs> นี่สาเหตุที่มาทำก็ มาทำตัวนี้ใหม่ครับนี่ ตัวนี้มัน เก่าครับเดี๋ยวไปพังในนานะครับ เดี๋ยวเผาไปลูกปืนลูกปืนแตกในนาทำลำบากครับมันเป็นรุ่น มันไม่ได้ผ่าไว้ครับมันต้องดึงออกทั้งยวงเลยนะครับ ก็เลย ตัดปัญหา ทำใหม่มาเลยนะครับ ดูด้วยเด้อขาเขือถ้ามันขี้ลงขี้เหร่ก็เออเปลี่ยนให้ด้วยเด้อเราช่างเนาะ
พี่ขาพี่ขาพี่ขา
เออ <laughs> ไม่ต้องให้บอกนะเอออย่าอย่าให้บอกนะมันมัน
พี่ขาพี่ขา
โอ้ไม่ไหวเลย โอ้ เก่าไปใหม่เข้ามาครับผม ถังน้ำมันก็วางไว้เฉยนั่นเสียบสายนั่นก็ถอดสายก็ยกลงได้เลย เพราะว่าถังเก่ามันโดนขโมย ก็เลยเอาถังนี้เสียบมาก่อน
มัน
น้ำมันมีอยู่
มันต้องทางน้ำมันตายนี่พอซ่า
พอซ่าโอ้จวดเลยใช่ไหม
อืม <laughs>
โอ้ กี่วันนี่
อ่ะ
กี่วันเสร็จนี่
เจ็ดวัน
สองวันสองวัน
เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
อืม
โอ้เปลี่ยนไปไม่ได้หรอก
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เจ็ดวัน
เจ็ดวันเออเอา
อืม <laughs>
ไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์เลยครับ เดี๋ยวปีหน้าปีหน้าก็จะมาขึ้นปากคอใหม่ที่จักรภพนี่นะครับเดี๋ยวมาขึ้นปากคอใหม่ปีนี้เอาแค่นี้ไปก่อน ว่าดูดูทรงแล้วไม่น่าจะทันครับรถเยอะครับ นี่ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะทีมงานเราจัด ให้ตลอดนะครับ
รถเสื่อมจำอยู่
สบายเลย ลูกน้องผมบ่นจนน็อตนี่น่ะ
ว่า
ใส่เบอร์สิบเอ็ดเนาะ <laughs> มันหากุญแจไม่ได้
อ๋อ
<laughs> มันก็ใส่ใส่ได้อยู่ไม่ยากหรอก มียากอยู่สองสามตัวมั้งฝืดนิดนึงมันขัดกันนิดนึง
นี่ไม่เคยใส่ก็ใส่แค่ตามมุม
เออ
ใส่มุมนี้มุมนี้
เนี่ยก็ใส่แค่นี้เองนี่เห็นไหม
เออ
นี่ก็ไม่ใส่นะนี่ใส่นี่ <laughs> ดู เลดหมดเลยนะคันนี้นะ
พอพอได้รื้อแล้วขี้เกียจใส่แล้วทีนี้
นี่ครับ รถเดิมๆ ผมตัดอันนั้นออกนิดนึงดิ
ฮะ
ไอ ใบตบดูสิไอที่เราใส่เลด
อ่า
เลดเลดสามหุนหรือสี่หุนอ่ะ
อ่า
ผมตัดออกครึ่งนึงอ่ะเห็นไหมนะ
เยอะเอาแค่นิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะ
ทีนี้เออตัดออกนึงอู้รถโอ้โหไปอย่างพิ้วเลย
ก็บอกชอบแรงๆแล้วก็จัดให้
แหม ตัวเก่านะปุ๊ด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 เลยน่ะ
อยากได้แรงๆจัดให้เหรอเนาะ
โอ้ แรงจัดครับ ธรรมดาที่ไหน
ที่เกินมาหนักเลยเอ้ยเอาแรงๆเลยเอาแรงๆเลยวะ
อันนี้นะ <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวฝากช่างน้อยไว้ที่นี่เจ็ดวันนะครับ ช่างน้อยบอก <laughs> เดี๋ยววันที่แปดผมเอารถเทรลเลอร์มาเลยครับ คลิปนี้ก็ลำลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ